เอาละครับก็ขออภัยในความล่าช้าในคลิปนี้นะครับ นานมากแล้วที่ไม่ทำคลิปแบบนี้นะครับ มีคนขอเข้ามาครับ อยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไอดอลนอกเหนือจาก โฟร์ตี้เอท Group ของจีนกับญี่ปุ่นนะครับ เอาจริงๆ ผมไม่ค่อยอยากทำมากสักเท่าไหร่ แต่ก็มีอยู่วงหนึ่งผมได้ฟังเพลงแล้ว รู้สึกอยากจะโยกหัวขึ้นมาทันที นั่นก็คือ วง BABYMETAL ในคลิปนี้ Tommy Sloth ขอนำเสนอ สิบ สาระน่ารู้เกี่ยวกับวง BABYMETAL หนึ่ง BABYMETAL ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเดิมเป็นกลุ่มหรือยูนิตย่อย ชื่อว่าซากุระกากุอิน และวง BABYMETAL มีคอนเซปต์เป็น Kawaii Metal เป็นการผสมผสานระหว่าง Heavy Metal กับ J-Pop โดยเริ่มแรกก่อนก่อตั้งวง ช่วงนั้นเคโคบายาชิ โปรดิวเซอร์เพลงเมทัลผู้ที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่น ได้ชมการแสดงของสาวน้อยน่ารักในทีวี ทำให้เคเกิดคำถามกับตัวเขาเองว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเอาดนตรีเมทัลหนักๆ ไปรวมร่างกับสิ่งที่เป็นขั้วตรงกันข้าม อย่างวงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ป หลายคนได้ยินคอนเซปต์นี้ ถึงกับส่ายหน้าเลย และบอกว่าสิ่งที่แกพูดมามันไม่เข้ากันเลย แต่เคเขาก็ไม่ลดละความพยายาม และคิดว่ามันน่าจะพอมีโอกาสอยู่ จนกระทั่งเขาได้พบกับซูซูกะนากาโมโตะ สมาชิกวงซากุระกากุอินในตอนนั้น ซึ่งซูซูกะเป็นไอดอลสาวที่มีเสียงร้องทรงพลัง เคเห็นแล้วรู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้เหลือเกิน เลยเอาเข้ามาอยู่ในวงด้วย โดยให้ซูซูกะเป็นตัวหลักตำแหน่งนักร้องนำ หลังจากนั้นก็ได้ดึงสมาชิกเพิ่มอีกสองคนจากวงซากุระกากุอิน อย่างยูอิ มิซุโนะ และโมอะคิคุจิ ต่อมาวง BABYMETAL ได้แยกกลายเป็นวงอิสระ หลังจากซูซูกะนากาโมโตะได้จบการศึกษาจากวงซากุระกากุอิน ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอง สมาชิกหลักของวง BABYMETAL มี สาม คน พร้อมถูกเรียกด้วยฉายาใหม่ได้แก่ ซูซูกะนากาโมโตะกลายเป็น ซูเมทัล โมเอะคิกุจิ กลายเป็นโมเอะเมทัล ยูอิมิซุโนะกลายเป็นยูอิเมทัล ซึ่งยูอิได้ตัดสินใจประกาศจบการศึกษาหรือลาออกจากวง เนื่องจากเจ้าตัวมีปัญหาสุขภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนเคโคบายาชิ โปรดิวเซอร์ของวง BABYMETAL ก็ถูกเรียกฉายาใหม่เช่นกัน นั่นก็คือโคบะเมทัล สาม ทั้งสมาชิกเต้นและเล่นดนตรี backup ให้กับวง BABYMETAL รวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนมีดังนี้ สามจุดหนึ่ง สมาชิกที่เล่นดนตรี backup ให้กับวง BABYMETAL มีชื่อว่าคามิแบน ในวงมีสมาชิกทั้งอดีตและปัจจุบันและสมาชิกที่เล่น backup ในนามอิสระรวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนด้วยกันได้แก่ ทากาโยชิ โอมุระ เล่นกีตาร์ ลีดา เล่นกีตาร์ โบ เล่นเบส ฮิเดกิ อาโอยามะ เล่นกลอง แอนโทนี บารอน เล่นกลอง คริส เคลลี่ เล่นกีตาร์ ซีเจ มาเซียนโทนิโอ เล่นกีตาร์ คลินทัสติน เล่นเบส อิซาโอะ ฟูจิตะ เล่นกีตาร์ มิกิโอะ ฟูจิโอกะ เล่นกีตาร์ คนนี้เสียชีวิตในเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรียว เล่นเบส ชิน เล่นกลอง ชิเรน เล่นกีตาร์ อิคุโอะ เล่นเบส มิส เล่นไวโอลิน สุกิมาเอตะ เล่นกลอง ชินิชิ โคบายาชิ เล่นกีตาร์ คาโดชิ ชุนทาโร่ เล่นกลอง ยูยะ มาเอตะ เล่นกลอง ยูสุเกะ ฮิรากะ เล่นกีตาร์ อิจิ มาสึโมโตะ เล่นกลอง ฮิเดฟูจิ อุซามิ โปรแกรมเมอร์ อิซามิ ทาคิตะ เล่นเบส และคุโด ชินทาโร่ เล่นกลอง สามจุดสอง สมาชิกเต้น backup ให้กับวง BABYMETAL มีชื่อว่า Avengers โดยจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในการแสดงสดของแต่ละครั้งได้แก่ ริโฮ ซายาชิ คาโนะ ฟูจิฮิระ และโมโมโกะ โอกาซากิ สี่ วง BABYMETAL มีผลงานเพลงประมาณกว่า สี่สิบ เพลง อัลบั้มเพลง สาม อัลบั้ม ดังนี้ อัลบั้มที่หนึ่ง BABYMETAL ออกในปี สองพันสิบสี่ อัลบั้มที่สอง Metal Resistance ออกในปี สองพันสิบหก และอัลบั้มที่สาม Metal Galaxy ออกในปี สองพันสิบเก้า ห้า เพลงแรกของวง BABYMETAL คือ Doki Doki Morning หก วง BABYMETAL เป็นวงไอดอลวงแรกที่ได้จัดคอนเสิร์ตทัวร์ทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจัดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ็ด วง BABYMETAL ได้มีเหล่าศิลปินที่เป็นแฟนคลับกับพวกเธอจากทั่วโลกมากมาย ได้แก่ อารีนา แกรนเด เลดี้กาก้า จูดาส พรีสต์ วงสเลเดอร์ เดฟโทน มาริลิน แมนสัน ออลไทม์โล และมีศิลปินทั่วโลกอีกมากมายที่ผมยังไม่พูดถึงอีกเยอะแยะเลย แปด วง BABYMETAL กลายเป็นวงไอดอลฝั่งเอเชียวงแรกที่ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต Top Rock Album ของ Billboard ได้สำเร็จ ในตอนนั้นได้ปล่อยอัลบั้มชุดที่สามที่มีชื่อว่า Metal Galaxy ได้อันดับหนึ่งบนชาร์ตในครั้งนั้น นอกจากนั้นอัลบั้มชุดที่สามยังทำยอดขายในประเทศสหรัฐอเมริกาได้มากกว่าอัลบั้มที่แล้วถึงสองเท่า รวมถึงติดชาร์ตไปทั่วโลกอีกด้วย เก้า วง BABYMETAL ได้ร่วมงานกับศิลปินชั้นนำจากทั่วโลกมากมาย แต่หนึ่งในนั้นมีศิลปินชาวไทยคนหนึ่งได้ร่วมงานกับวง BABYMETAL นั่นก็คือพี่ก๊อฟ Fucking Hero แรปเปอร์ชื่อดังของไทย พวกเขาได้ร้องเพลงแนวสนุกสุดมัน นั่นก็คือเพลง papaya ที่มีเนื้อหาเพลงเกี่ยวกับส้มตำ อาหารขึ้นชื่อของประเทศไทย สิบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการปล่อยทีเซอร์ใหม่ ชื่อว่า The Other One ออกมา หลังจากที่วง BABYMETAL ได้พักวงชั่วคราวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ The Other One ยังไม่มีความแน่นอนว่าจะออกแนวเพลงแนวเดิมที่วง BABYMETAL ทำหรือเปล่า ต้องติดตามกันต่อไป จริงๆมีเรื่องราวอีกมากมายในวง BABYMETAL แต่นี่ผมเอาข้อมูลมาแค่ส่วนหนึ่ง จริงๆวง BABYMETAL เป็นวงที่มีความเป็นเอกลักษณ์สูงมาก ทั้งรูปร่างหน้าตาของสมาชิกวง ทั้งแนวดนตรีที่มีความแตกต่างที่คนฟังฟังแล้วถึงกับโยกหัวทันที ถือว่าเป็นวงที่มีความแตกต่างจากวงไอดอลวงอื่นอย่างสิ้นเชิง และมีผลงานเพลงที่ทำให้ติดหูคนฟังทั่วโลก เรียกว่าวง BABYMETAL ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆในญี่ปุ่นและในระดับโลกอีกด้วย คงจะปฏิเสธไม่ได้กับความสำเร็จของวง BABYMETAL ที่พวกเธอได้พิสูจน์ให้คนทั้งโลกได้เห็นแล้วว่า สาวน้อยหน้าตาน่ารักน่ารัก จะสามารถร้องเพลงแนว Heavy Metal ผสมกับแนว J-Pop ได้อย่างลงตัว และทุกคนมีเรื่องอะไรที่ผมยังไม่ได้พูดนอกจากในคลิปนี้ หรือประทับใจอะไรในวง BABYMETAL บ้าง ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าผมพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่มาก่อนใครนะครับ แต่วันนี้ Tommy Sloth มี Facebook และ TikTok ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามไว้ด้วยนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ